กระทรวงสาธารณสุขเองก็มีการควบคุมยาโดยการให้มีการขึ้นทะเบียนนะคะ แล้วก็แบ่งประเภทของยาเป็น ชนิดต่างๆ แต่อย่างไรก็ตาม เนื่องจากระบบการกระจายยาของเราอาจจะยังไม่มีความปลอดภัยเพียงพอทำให้มีการเข้าถึงยาค่อนข้างง่ายนะคะ นอกจากนี้เองร้านยาซึ่งเป็นระบบที่กระจายยาแล้วได้ใกล้ชิดกับประชาชนอย่างมากที่สุดเนี่ย ยังไม่มีเภสัชกรอยู่ประจำตลอดเวลาที่เปิดทำการทำให้การเข้าถึงยาของประชาชนในประเทศยังมีความเสี่ยงอยู่ค่อนข้างสูงค่ะ เราจะพบว่ายาที่กระจายอยู่ในตลาดปัจจุบันนี้ มันมีทั้งยาซึ่ง import หรือว่านำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งเป็นยาที่ถูกต้องและขึ้นทะเบียน นอกจากนี้เราก็ยังมียาซึ่งผลิตขึ้นในประเทศเอง โดยบริษัทที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีวิธีการปฏิบัติที่ดี แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีโรงงานอีกจำนวนมาก ซึ่งอาจจะยังไม่ถูกต้อง หรือการปฏิบัติการ หรือการผลิตยานะคะ ยังไม่ได้มาตรฐานเต็มที่อาจจะขาดบางอย่าง ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเป็นการเสี่ยงสำหรับประชาชนที่จะใช้ยา เนื่องจากว่ายาใดก็ตามซึ่งมีความต้องการทางตลาดสูง ก็ทำให้เกิดการลักลอบนำเข้า การผลิตที่ปลอมปน หรือการทำยาปลอมขึ้นมาเพื่อเลียนแบบทำให้ยาเหล่านี้กระจายอยู่ในตลาด ความสามารถในการเลียนแบบ และการปลอมปนตลอดจนการผลิตยาซึ่งไม่ได้มาตรฐาน สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้ใช้ยาอาจจะเกิดอันตรายจากการใช้ยาได้ การที่จะป้องกันเรื่องของยาที่ไม่ปลอดภัยหรือ safe medicine ยาปลอม ยาที่ไม่ได้มาตรฐานเหล่านี้ก็คือประชาชนทุกคนต้องมีความตระหนักในเรื่องของการใช้ยานะคะ ว่าสิ่งที่ท่านใช้อยู่นี้มีความจำเป็นหรือไม่ จำเป็นอย่างไรไม่ใช่ใช้ยาตามคำโฆษณา ใช้ยาตามคำบอกเล่า หรือซื้อยาจากแหล่งที่ผิดปกติที่ควรจะเป็น การสังเกตยาที่ไม่ปลอดภัยนะคะ ประชาชนสามารถช่วยตัวเองได้โดยที่สังเกตที่บนภาชนะที่บรรจุหรือกล่องที่บรรจุยาว่าผลิตเมื่อไหร่ ผลิตวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็หมดอายุเมื่อไหร่ หลังจากนั้นเองท่านอาจจะต้องดูว่ายาที่แกะออกมาแล้วหน้าตามันเป็นอย่างไรนะคะ สีสันยังสดชื่นเหมือนเดิมหรือไม่ ยาที่จะต้องเก็บให้พ้นแสงอยู่ในแผงที่เป็นแผงทึบแสงหรือไม่นะคะ สิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นช่วยการประกันคุณภาพยา นอกจากนี้เวลาที่ท่านไปซื้อยา ยาที่จะต้องเก็บในตู้เย็น ข้างหลังกล่องจะเขียนว่าเก็บในตู้เย็นหรือเก็บในที่เย็น สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้สังเกตแล้วท่านไปซื้อจากร้าน หรือได้รับจากโรงพยาบาล หรือจากคลินิกที่ไหนก็แล้วแต่ ซึ่งไม่ได้มีการเก็บยาให้ถูกต้องนะคะ ก็อาจจะได้รับยาที่เสื่อมคุณภาพ ซึ่งบางครั้งในรายที่รุนแรงมาก อาจจะทำให้การใช้ยาพวกนี้เนี่ยเป็นอันตรายถึงกับตายได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากเรียนว่าเมื่ออยากจะใช้ยาให้ถูกต้อง การใช้ยาขอให้ปรึกษาเภสัชกรนะคะ ทั้งวิธีใช้ขนาดที่ใช้ความจำเป็นในการใช้ผลข้างเคียงของยา ทานยาไปแล้วเกิดความผิดปกติ หรือลักษณะยาที่ได้มามันค่อนข้างแปลกๆ ท่านก็สามารถใช้บริการได้ค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการหนี้แผ่นดินและทุกวันอังคารในรายการหนี้แผ่นดินนะครับ เรานำเสนอเรื่องราวของสุขภาพเกือบ1ชั่วโมงเต็มครับ
ปวดหัวปวดเมื่อยตัวทั้งตัว
ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดใหม่ๆ
จากคนกี่หมื่นกี่แสนคนก็แล้วแต่
แล้วก็ไม่รู้ตัวว่าป่วย